หมายถึงว่าไม่เคยมีปืนอ่ะพี่ ไม่เคยมีปืนเนี่ยแก
เน็ตหลบเน็ตหลบ เน็ตออกมา
แกให้
เน็ตออกมา ปล่อยกบปล่อยกบ
ถูกต้องถูกต้อง
หยุดพี่หยุดก่อน
ไม่สั้นหนึ่งยาวหนึ่งสั้นหนึ่งยาวหนึ่งเยอะเลย
เขาออกมาเป็นกฎ
เขาถ่ายวิดีโอ
ห้าครับเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
หนังสือเวียนออกมาแล้ว
ใช่หนังสือเวียนออกแล้ว ซี เอ็ม จี เนี่ยห้ามปืนหุ่นสงครามห้ามเข้า
อ้าวรอ เอส พี พี ซี
อย่างนี้ตอนนี้ขายอยู่ตามตลาดไง
ก็รีบขายให้หมด
นั้นคือ
หมดแล้วก็หมดเลย
ได้กดลงไม่ใช่เหรอเออ
เทียบไม่ได้นี่กทเทียบไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะค่าค่าอะไรวะ
เอาวุธหุ่นสงครามทั้งหลาย
ยืนยืนยิงก็พอแล้วไม่ต้องวิ่งยิง
แล้วใครอย่ามาอยู่ใกล้ด้วย
สามศูนย์แปด
ใครอย่ามาอยู่ใกล้ด้วย
เขาเปลี่ยนกฎเขาอนุญาตเฉพาะปืนขนาดใหญ่นะคือเอากฎอเมริกา
อย่างนี้จุดห้าศูนย์ได้ดิ
กดแล้วนะ
วันนั้นไปแบงก์กับปอมกำลังคุยเลยเฮ้ยบ้านพี่หันไปดิพี่อุ้นยืนเซ็นมา
ดูด้วยนะ
เอาอีก
ชุดนี้ให้เลย
เอาเอาส้นรองเท้าจิกดินเอาไว้
โอ๊ยแก้มพองไหมล่ะ